กับครูไปด้วยกันไง เมื่อเช้าห้าห้าตอนนี้ห้าหกแล้ว เฮ้ยห้าหกห้าเจ็ด วันนี้ไม่กินข้าวเย็นนะพี่มุกต้องช่วยยับยั้งจันด้วยนะ เหมือนเมื่อวานบอกจะไม่กิน เจอข้าวเย็นกินเลยจ้ะ พี่กับครูออยไง ก็เขายืดกับครูเตยแล้วอ่ะโอ้โหฉีกแข้งฉีกขามาหมดเลย แล้วต้องไปยืดอีกก็ ให้ตายเถอะพระเจ้า ช่วยกล้วยทอด
ครูออยถามหา ใช่ เอออย่างงี้น่ารักออกอะ เฮ้ยแต่พี่ว่าน่ารักเหอะ
ตึง
ตึง
ตึงแล้วค่ะหกเจ็ด
มุกตึงไหม ได้ไหม เวลายืดอะยืดอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วมันจะช่วย อ่ะต่อไปเพลงจักรจันทร์ เนาะเอามุกกับเอมไปจีบกันข้างนอกก่อนก็ได้เนาะ โอเคมา บายบายเอมอย่าลืมเอาไอ้นี่ไปนะ หรือเอมจะเอาตัวเองไปดูก่อนไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาเข้ามาคืน
ได้ มาจัน เราต้องจีบกันอีกนาน
ไก่ทำอะไรคุณ
จันจะเป็นลมใช่ปะ
จะเป็นลมเหรอ จะเป็นลมเหรอแกเป็นไร
จันเอาเพลงมาใช่ปะ
มาค่ะ
ขอเพลงจันหน่อย เจ็บขาใช่ปะ
ใช่
นั่นแหละแล้วมันจะ
เจ็บข้างเดียวด้วย
พรุ่งนี้หนูจะเดินอย่างนี้
วันพรุ่งนี้หนูไม่เดินรถเข็นเลยจ้ะ
หนูรถเข็นใช่ปะ หนูเรียนเพลงมาแล้วเนาะความหมายกับครู acting กับครู voice ใช่ปะไหวไหมอะ
ค่ะ ไหวค่ะนิดเดียวอ้าวแบตหมด แล้วชาร์จไปด้วย
งั้นไม่เป็นไร ครูมี
ครูก็เคยเป็นใช่ไหมที่มันดังกรอบกรุบ
บ่อยมาก
นั่นแหละ
อืม
ครูก็ได้ยินหนูรู้เมื่อกี้
มัน ใช่
ใจหายวับ